น้องมิวชอบโตกว่า เท่ากันหรือว่าเด็กกว่าคะ
จริงๆชอบคนสวยครับผมชอบ
โทษนะกิ๊น้องบอกว่าเราสวย
กูยังไม่ได้ชมมึงเลยนะ
อ๋อผมผมผมเคยเจอพี่ที่ครูบิวอยู่
แล้วไงแล้วตอนเจอแล้วรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
ตอนเจอน่ารักเขาน่ารักเขาน่ารักเขา น่ารักครับน่ารักครับน่ารักครับ
เฮ้ยอยู่เป็นมากเลยอ่ะ
น้องมิวอย่าทำแบบนี้พี่เขินนะ
น่ารักครับ
เรียกแฟนว่าอะไรอ่ะเออ
เขากับเธออะไรเงี้ย
เขากับเธอ
เขา
เรียกว่าเขาเรียกหน่อยเรียกหน่อย
จะให้เขาคุยอะไรกับเธอ
ฉันรักมาสาย
มาก
ร้อนก็ร้อน
แต่ตอนนี้เราอยู่กับรายการ พูดสิก้อย
หนึ่งสองสามถ้าหนูรักพี่จะรักปะไม่มีดรีมไม่มีดรีมไม่มีดรีม
รายการเราไล่พิธีกรออกไปคนหนึ่งค่ะทุกคน
เพราะว่าบอกแล้วมาสายไม่ต้องโดน
อีดีมคือมาสายแบบครึ่งชั่วโมงมึงอะไรเนี่ยกูงงนะ
แต่จริงๆคนที่มาสายบ่อยสุดคือมึง
ไม่จริงอ่า
แต่ว่าอ้าว
พูดถึงก็มาเลยอะไร
แล้วกูไม่ได้ล็อกรถอีกน่ากลัวมากถ้ามีคนบุกกูก็
อะไร มึงอย่างนี้เลย
อะไร
อีดีมมึงมาช้ามากนะมึงรู้ตัวไหม
มึงไปทำอะไรกับใครมา
มึงเล่า
ไปทำอะไร
มึงเล่า มึงทำอะไรใครมา
โอ้โหเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
แป๊บนึงนะก่อนอะไรคือคือ
เนส เมื่อกี้กูเจอสงครามมานิดหน่อยมึง
รองพื้นมึงไม่ได้อะเอาจริง
ลองพื้นรองพื้นมึงหนักมากเลยนะคือหนักกว่าหน้ามึงไปเยอะเลยอ่ะเหมือนมึงป้ายมา
ใช่
แต่รองพื้นกูไม่ติดนะ
อ่ะ
กูจะเทสให้ดู
ใช่ กูก็ไม่ติด
เอ้ยไม่ติดจริงไม่ติดจริง
นี่ จริง ขาวจั๊ว
มึงใช้อะไร มึงจะทำหน้ามีความรักกับกูมึงต้องบอกมึงต้องบอก
กูกับ หนึ่งสองสาม ปรึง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 กูขอแนะนำตัวนี้
มีวิธี
L'Oreal Paris Infallible twenty-four Hour Matte Cover ชื่อยาวมาก
เขาบอกว่ามันเป็นรองพื้นที่ดีที่สุดของ L'Oreal Paris
ดีที่สุด
ยังไงยังไงคือเอางี้ปัญหาที่มึงเกิดขึ้นตะเกียมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร
เออ
เพราะว่ามันจะไม่ติดแมสมึง
อ๋
นั่นคือคีย์สำคัญ
เออ แล้วมันเกลี่ยง่ายมาก
อ
มันบางเบา มันคุมมัน มันติดครบนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่เลยเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ้าวก็พูดอยู่ว่า twenty-four hour กูไม่ชอบเลยที่เพื่อนกูจะไม่สวยหรือว่ามัน
แต่กูอาจจะไม่ได้
อ่านี่
ไม่ไม่เข้าท่า
ยังยัง
อ่านี่ มึงมาคนละแผ่นอ่ะ
ไม่ไม่มันจริงๆจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะทำอะไรกัน
อ่ะ
เออไม่จริงๆลบคือ
ลบหน้ามึง
เนี่ยเนี่ยโอ้โหอีดีมเป็นปื้ดดูอันนี้อันนี้
มึงมันไม่ได้อ่ะ
จริงๆคือหนักมาก
มันไม่ได้ มันไม่ได้ดีม
เออไม่ได้เลย
พวกมึงก็คือ ลบหน้ากูกูกำลังจะไปเจอมียูกูมึงลบหน้ากูยังไงกูเจอหน้าสดยังไง
กูไม่ได้บอกนะส่วนเดี๋ยวกูจะทา
เดี๋ยวกูจะแต่งหน้าให้
L'Oreal เดี๋ยวกูจะ
อ๋อ
ตาย
ทากูจะทา L'Oreal Paris Infallible
อ๋อพวกมึงหวังดีอุ้ยกูขอโทษพวกมึงหวังดี
twenty-four มึงฟังกูกูกำลังจะทา L'Oreal Paris Infallible twenty-four hour Matte Cover ให้กับมึงจ้ะ
โอเคก็คือมึงหวังดีแหละพวกมึงสองคนที่ทำอยู่ตอนนี้หวังดีกว่ากู
ตี
หวังดี
มากๆอยากให้กูสวยกว่าเดิม
กูรักมึง
จริงที่เลือกให้เป็นสี Gold Sand ค่ะ ก็คือจะขาวๆหน่อย
ทาใส่กูเป็นทองปะเนี่ย
โกแบบนั้นเลยมึงออร่ากระจายแขอยู่เนาะ
โอเค โอเค มึงลบมึงลบ
มา
กระเทยมา
มึงลบเร็วมากกูลบเสร็จแล้ว
ไม่แต่ว่านี่คือจะเป็นการแต่งหน้าให้กับเพื่อนครั้งแรกของพวกเราเลยนะ
เออ
แล้วคือยังไงอันนี้คือสีกูจริงๆมีโทษ
เห็นไหมมึงมันเกลี่ย มึงเกลี่ยง่ายจริงมึงดู เห็นปะ
อ๋อ
เลิศ
เฮ้ยมันเข้ากับสีหน้ากูนะ
จริง กูกูเลือกสีมาให้มึงแล้ว
นี่คือมันมีทั้งหมดกี่สี อีก้อยกูไม่มั่นใจในตัวมึงเลย เอาจริง
มึงอันเนี้ยสีเหมาะกับสีมึงแต่ว่าสีมึงก็มีนะก้อยเขามีเก้าเฉดสีมึงก็คือเลือกได้เลยว่า
แต่ว่ามึงไม่ต้องมาแต่งหน้ากูนะกูแต่งเอง อ่ะขอบอกนะระหว่างที่เต้แต่งไปนะคะเขามีทั้งหมด เก้า เฉดสีนะคะ เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับทุกๆเฉดสีผิวเลยนะจ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้แต่งหน้าอย่างรวดเร็วปุ๊บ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 
เอาไปโชว์ ปุ๊บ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 
แพ้แล้ว
เอ้ ยเฮ้ย
ไหนไหนไหนเอามาสมาสิมาสมามาโดนหน่อยสิ
ไหนไหน
เออเอาเอาเอาซะหน่อยซะ
สมสกปรก
ต้อง
หน่อย
มากเลย
อันเก่าต้องอันเก่า
เออ ยังไง
โอ้
เฮ้ย
ยนี
ไม่หลุดจริ่ง
ไม่หลุดจริง
ไม่หลุดจริง
อันนี้น่ากลัวมากดีมน่ากลัวมาก
อันนี้อันเก่าอันนั้นอันเก่า
ปังปรูเย่
เย่
เย่
ปังปรู
เย่
เย่ปาปู
เย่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  ทาแล้วไม่ติด
ไม่ติดแมส
นี่
ไม่ติดเพื่อนเพราะอยู่แต่กับผู้ชาย
เออมันตอบแล้วมันตอบแล้วของมัน
มึงช้าอ่ะเพื่อน
และแขกของเราในวันนี้
ก็คือ
มีอยู่แล้วก็มีเราด้วยนะ
เอ้ย
คือรักแขกรับเชิญคนนี้มากเพราะแขกรับเชิญคนอื่นก็ไกลมาก
ใช่
บางคนอยู่นนท์บางคนอยู่แบบ
อืม
นี่มึง
ก้อยก้อย
ด่าแขกรับเชิญเหรอ
ปากเกร็ด
ก้อยก้อยเลือกเขาเพราะว่าเขาอยู่บ้านใกล้ปะเนี่ย
ไม่เลยเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาอยู่บ้านใกล้แต่เพราะว่าพอเรารู้ว่าเขาอยู่บ้านใกล้เราก็คิดว่าหลังจากนี้คงได้ไปหาบ่อยๆ
อ๋อ มึ
ไปทำไม
งถามเขาก่อนว่าเขาให้ไปหามึงหรือเปล่า
ไปทำไมไปทำไม เดี๋ยวเอาได้ออกก่อนสิจ๊ะ
อ๋อโอนันออก
โอเค
เดิมเดิม
ใครจะได้นั่งข้างน้องมีย
มิวชื่อมิวนะคะ
ู
น้องชื่อมิว
น้องมิวแต่เออแต่เดี๋ยวไปถามเขา
แต่ว่าชื่อวงมียู
เออเดี๋ยวไปถามเขาทำไมต้องตั้งมีอยู่ด้วย
ก็มียูมิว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 ไง
เขาอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น
เออเขาอาจจะมีชื่อมากกว่านั้นก็ได้
อ่ะมึงละอ่ะรอดู
เดมแบบมึงก็คิดตื้นๆไง
อ่ะจะได้ เดี๋ยวรอดู
บางทีกูคิดนะอีนี่เกลียดมึงจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอดูนะนัตตี้
ถาม โอเคโอเคเดี๋ยวลองถามเขาดู
มาโอโอมา อนายอักอัก ภาวนา ภาวนาไปกูกู้กูกูโอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวไปรับน้องมิวก่อนนะ
ได
โอ้ยประสาทแล้วตอนนี้นะคะน้อง
คะ มิว มามิวว่าดูกล้องมิวว่ามา
สวัสดีค่
สวัสดี
ก็มาอยู่กับเรา
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว
มิวอายุเท่าไหร่บอกไปสิ
เขินจริงๆนะ
ครับกำลังจะยี่สิบเอ็ดครับผม
โอ้
โอ๊
ย
ย
ไม่ห่างไม่ห่าง
ห่างกันแค่ห้าปีเอง
ไม่ห่างมากอย่าพูดอายุ
น้อยมาก
เดี๋ยวก่อนน้องมิวชอบโตกว่า เท่ากันหรือว่าเด็กกว่าคะ
จริงๆชอบคนสวยครับผมชอบ
โทษนะกิ๊ด
อย่างงี้สวยไหมคะ
น้องบอกว่าเราสวย
กูยังไม่ได้ชมมึงเลยนะน้อง
เออน้องบอกเหรอ
กูไม่ได้ชมมึง
ถามก่อนดีกว่าถามก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะโสดปะคะ
สดปะ
เอ่อมีคนคุยครับผมมีคนคุย
โอ๊ย
เฮ้ย
ก็แต่แต่ยังไม่มีแฟน
ครับ
โอเคโอเค
มิว ชอบความจริงใจน่ารักของมิวมากแต่ว่าน้อง
น่ารักน่ารักมาก
ใช่
มิวอ่ะขึ้นรถคันนี้เราน้องมิวต้องโสดนะคะ
ใช่ คนคุยก็คือต้องไม่มีนะคะ
ได้ครับได้ฮะได้ฮะได้
ใช่ก็คือเป็นศูนย์เหมือนน้องไม่มี
โทษที
ได้ครับ
ใครเลยใน
นะคะ
ผมได้ครับผมได้ครับ
ชีวิต
คือตันใช่ไหมคะ
ผมได้ครับ
แป๊บนึงนะคะคือเพื่อนพี่อ่ะค่อนข้างงงนิดนึง
อ่ะ
ค่ะไม่เป็นไร
หลงทางหรือหลงมิวดีๆ
นั่นน่ะส
ขอโทษนะช่วยถอยรถก่อน
ิ
โอเคต่อมิวมีสเปคยังไง
ครับผม
มีไหมหรือไม่มี
มีเอาเอาเอาหน้าก่อนเอาหน้า
เอาเอาข้างนอก
เอาหน้าก่อนหน้า
ชอบแบบ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ก่อนหน้าก่อน
ชอบหมหมวยมีดั้งอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อุ๊ย
อุ้ย
อย่างนี้หมวยมีดั้งเปล่าหมวยมีดั้งเปล่า
หมวยมีด้าทั้งรถเลย หมวยมีด้าทั้งรถเลย
หมวยมีดั้งเปล่า
ขออนุญาตขออนุญาตนิดนึง
มิวมิว
แป๊บนึงเราไม่มีดังไม่ได้เหรอ
ตอนเด็กตอนเด็กชอบแบบว่าคนเหมือนหน้าเหมือนในแบบอนิเมะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อนิเมะ
ใช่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 
อนิเมะเหมือนการ์ตูน
พวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
หน้าเหมือนการ์ตูน
ไม่จะถามว่าก้อยหน้าเหมือนแอนิเมะไหมคะ
ข้างหน้าเหมือนไหมคะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับผม
เออ
เป็นเป็นตัวพุก้าพุก้า
ปิ๊ง
โพก้าโพก้า
พุก้าก็น่ารักทำไมเคยดูพุก้าปะ
เคยครับน่ารักดีครับผม
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
กูก็ไม่ได้ว่าว่ามึงไม่น่ารักนะก้อยนี่กู support เพื่อนนะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้รู้สึกเหมือนมึงไม่เป็นมิตรกับกูก็ด่าไปก่อน เอาโอเคมิวนี่คือข้างนอกใช่ไหม
ครับผมแล้วก็
แล้วแล้วมีอะไรอีกคะข้างนอกมีไหม
ผมชอบคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแบบ
อื
chill
มเออ
แบบนี้ happy ไหม
ๆ happy ครับ โอ้
ดีมมึงอย่าว่าก้อยนะอะไรแบบเนี้ยมึงอะทำบ่อยสุดเลยนะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
เออทำเองแล้วใจก็จีไว้ดีมึงไม่ใจก็จีเหรอวะอ่ะยังไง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 
ไม่
คือด้วยความที่ผมจะแบบชอบใช้เวลาชอบใช้เวลาเป็นความส่วนตัวผมผมชอบเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลุ้นลุ้น อ๋ออ่ะฮ
เอาเธอเป็นคนมีโลก
ใช่ผม
ะ
ส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยเหรอ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อืม
อ๋อ
แบบว่าผมแบบชอบอยู่กับคนที่เขาเข้าใจเราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแบบถ้าถ้าเขาไม่เข้าใจเราเดี๋ยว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 จะรู้สึกว่าแบบขาดความอบอุ่นนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นครูสอน acting พี่เข้าใจคนพี่เข้าใจทุกคนเลย
พี่ก็เป็น
อ๋อผมผมผมเคยเจอพี่ที่ครูบิวอยู่
อ้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
าว
แล้วไงแล้วตอนเจอแล้วรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
มาเจอ
ก็ข้ามไปเลย
เอ่อ
เป็นครู
ผ่าน
น่ารักเขาน่ารักเขาน่ารักเขา น่ารักครับน่ารักครับน่ารักครับ
เฮ้ยอยู่เป็นมากเลยอ่ะ น้องมิวอย่าทำแบบนี้พี่เขินนะ
น่ารักครับ
เออไปมิวดู
ผมก็เคยเหมือนกันพี่
เออ
ๆคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนอะ
ผมว่าผมเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าแบบอยู่กับคนที่ไม่ไม่ได้สนิทมากผมจะค่อนข้างมีแบบกำแพงระดับหนึ่ง
แบบแบบตอนนี้ใช่ไหม
สเปซ
ไม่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 ได้กำแพงนะหมายถึงเขินนิดนึง
ไม่ ไม่ชอบเพราะว่าค่อยๆกระเทาะไง
ใช่
ดีแล้วเขาต้องค่อยๆกระเทาะใช่ไหม
ใช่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 แล้วแบบจะเขาจะเขินนิดนึงแต่จริงๆผมก็ชิลนะพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าอยู่กับแฟนเป็นคนแบบไหน
อยู่กับแฟนอยู่กับแฟนเลยเหรอพี่
เออถ้าถ้าอยู่กับแฟนเป็นคนแบบไหน
อ๋อ
เป็นแบบ
อยู่กับผู้หญิงที่ชอบอย่างเงี้ย
เป็นสายอ้อน
อ๋อ
แบบอ้อนไหมหรือว่านิ่ง
หรือว่าเป็นสายนิ่งเออเดียนชาแบบไม่เกาหลี
ผม จริงๆจริงๆบางทีก็ชอบอ้อนบางทีก็ชอบโดนอ้อนเนาะ
โอ้
ๆโอ้ยได้ทั้งคู่
ย
อ่า
ฉันชอบเสียงเขาจัง
เขาอ้อนเก่งมาก
เขาคือใครอ๋อโอเค
ลดสเปซ
เรียกเรียกแฟนว่าอะไรอ่ะเรียกแฟนว่าอะไร
เขากับเธออะไรเงี้ย
เออ เขากับเธอเรียกว่าเขาเรียกหน่อยเรียกหน่อย
เขาเธอ
จะให้เขาคุยอะไรกับเธอ ไอ้พี่เดียวไม่เอาดิ
เฮ้ยมิว
ทำให้เราเขินได้อ่ะ
เออทั้งที่แบบยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยอะแค่พูดเฉยๆอะ
อ่าโอเค เรียก มิวเรียกเราด้วยดิเรียกเราด้วย
เงียบๆไปเงียบๆไปเงียบๆเงียบๆพวกมึงสองคนอ่ะ
โอ้ยเพื่อนมึงอย่าขัดได้ไหม
เธอคะวันนี้เธอกินข้าวข้าวเช้าเป็นอะไรคะ
เขากินเอ่อไข่เจียวมาเมื่อเช้าครับ
โอ้
เอ้ย
อ่าใช่ใช่ โอ้ เปลี่ยน topic กันพี่ ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวมิวรู้เปล่ามิวรู้เปล่าว่าดิมชอบเพลงภาวนามาก
กูเปลี่ยนสรรพนามแล้วจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
เฮ้ยมันเป็นประโยคที่กูกำลังจะพูดแล้วมันแย่งอะมึง
cliché มากเราชอบเพลง
ขอบคุณมาก
ดีม
เราชอบเพลงพอจะรู้มาก
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
นี
มึง่ลองดิ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็พอจะรู้ขอโทษพี่เสียงเพี้ยน
ถ้
ภาวนาไปก่อ
ก้อยไม่ต้องสะเอะร้องถ้าข้างหลังก็เงียบไป
น แบบขอโทษนะพวกพี่จะหยาบคายนิดนึงพี่ถามเลยผู้หญิงหยาบคายได้ไหม
ไม่เป็นไรครับผม สบายมากครับสบายมากครับสบายมาก
สบายมากเขา
แล้วผู้หญิงจีบจีบก่อนได้ปะคะ
อ้าว
เออผู้หญิงจีบ
น้องมิว
สบายมากครับสบายมากครับสบายมากครับ
ไม่
สบายมากเหมือนกัน
น้องมิวบอกว่าอยากทำอะไรมึงทำ
สบาย
ทำเลยทำเลย
เถอะ
เอาอย่างนี้ในในชีวิตอะเคยมีผู้หญิงจีบจีบเราแล้วเราชอบไหม
ผมไม่ผมไม่รู้ว่าเวลาผู้หญิงเขาเข้าแบบว่าทักมานั่นนั่นแปลว่าเขาจีบไหม
อย่างเงี้ยจีบอย่างเงี้ยจีบ
ก็ ก็ประมาณนี้แหละ
เอาเขาทักมาเขาทักมา
ช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหมกูขับรถอยู่อะ
เขาทักมาแล้วไงเขาทักมาแล้วไง
กูอะ คือแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเนาะคือไอ้ก้อยทำอะกูก็อยากด่ามันนะแต่แต่
อะไรสักอย่าง เออ
inner อีกชั้นหนึ่งอะคือกูบอกว่ามึงอยากรู้ไหมว่าเวลาพวกกูรู้สึกอะพวกกูรู้สึกยังไง
มึงอย่าเพิ่งสิเอาเทปนี้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวนี้ก่อน
เทปนี้ก่อนมึงจัดการมันก่อน
เลิกตีกันเลิกตีกันขอคุยกับน้อง
คนที่ผมแบบจีบส่วนมากจะเป็นแบบคนรู้จักอยู่แล้วเพื่อนหรือว่าอะไร
อ๋อจริงเหรอ
หรือว่า หรือว่าหรือหรือหรือว่าคนที่แบบเป็นคนรู้จักของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่
อ่าฮะก็คือจะได้เจอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
เหมือนตอนนี้ที่เราเพิ่งได้เจอกัน
ใช่รู้จักขึ้นเรื่อยๆครับผมนั่นเลยฮะ
เอ้ย
เห็นไหมล่ะ
พี่หึงไหมอ่ะ
โอ้ผมประมาณนึงเลยครับมาก
ประมาณนึง
หรอแล้วแต่ง
มากมากอยู่มากอยู่
มากอยู่เหรอ
แต่งแต่งตัวได้ไหมแต่งตัวแบบโป๊ได้ปะ
อะไรที่แบบเป็นของผมผมก็อยากเห็นคนเดียวไง
เอ้ย ขอโทษนะพี่ขออนุญาตติดกระดุม
ผมก็เลยแบบว่าเออ
ขอตอบแป๊บนึง
พี่ติดกระดุมแล้วนึง
ก้อย
โอ้โห
ก้อยไม่ชอบคนก้อยไม่ชอบคนงี่เง่า
ก้อยเออ
ไม่เกี่ยว
ก้อยไม่ชอบคนงี่เง่า
ใช่หยุดเลย
เคยพูดไปแล้วว่าชอบใครทำได้บิวถ้าบิว
โอ้
เป็นกระบวนการที่เกิดจากต่อเนื่องทยอยกันไป
แป๊บนึงนะ
ได้ครับผม สบายมากครับ
ชอบ
เราไม่ได้กดอะไรเลย
น่า ไม่มีคนต้องมีคนกดโดน บิวถ้าบิว
เป็นกระบวนการที่เกิดจาก
มีคนพยายามกันซีในการเปิดบทสวดมนต์ไล่พี่ออกไป
ตกใจมากเมื่อกี้ตกใจมาก
ก้อยอะทำตัวเหมือนไอบีตอนนั้น
เออจริงเหมือนเลย
ใช่ปะตอนนั้น
อะไร
เหมือนเหมือนมาก
ไม่มีอะไรค่ะก้อยไม่มีใครนินทาก้อยเลย
ไม่มีอะไรไม่อะไรมึง ไม่มีอะไร
ก็น่ารักอะทำไมอะมีปัญหาอะไรฮะมีปัญหาอะไร
มึงมึงรอก่อนก็ให้มึงกรอกูลงไปก่อนนะ
แป๊บนึงนะ แล้วเราพี่รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบแต่งตัวผู้หญิงต้องแต่งตัวไหมหรือไม่เป็นไร
ผมก็ชอบคนที่เหมือนกับว่ามีความชอบในเรื่องการแต่งตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ใช่ใช่จะจะจะได้คุยกับเราจะได้คุยกับเราได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรา
ก็จะได้แต้มต่อ
พี่ซื้อเสื้อผ้าทุก
เราจะได้
เราเลยอ่ะ
วันเลยพี่ซื้อเสื้อผ้าทุกวัน
เรามากเราชอบ
โทษนะ
พี่ชอบแต่งตัวมา
แต่งตัวมาก
ก
เหมือนมึง เหมือนมึงอวดรวยอ่ะอันนั้นอ่ะเขาบอกเขาต้องการคุยได้ไม่ได้บอกว่ามึงมีเงินไหมเข้าใจปะ
ไม่มึงเงียบๆเลย
เออก้อยมึงอะของมึงอยู่แล้วมึงจะมาขัดอะไรพวก
คุยกับพี่ได้
ครับผม
กูอีกอะ
อะไรอะไรอยากคุยกับน้องเงียบ
คือมิวอะชื่อมิวค่ะแต่ว่าเออวงที่แบบมิวตั้งชื่อแบรนด์แบรนด์ของ
ใช่ครับ
มีอยู่
เออมันคือมียู
ใช่ใช่
เออเพราะอะไรยังไงอ่ะ
อ่ะทำไมมันถึงเป็นมียูอะ
คอยดูว่าใช่หรือเปล่าที่ฉันพูด
มีอยู่อะ
ก็มียูมียูมิวมิวมิวไง
เขาอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น
เออเขาอาจจะมีชื่อมากกว่านั้นก็ได้
อ่ะมึงละอ่ะรอดู
เดมแบบมึงก็คิดตื้นๆไง
อ่ะจะได้เดี๋ยวรอดู
บางทีกูคิด
มันมันมันคือคำว่ามิวไงอยากให้อยากให้เป็นแบบ อยาก
เห็นหรือเเปล่า
จริงๆจริงๆคิดแบบว่าคิดสั้นมาแล้วแค่แค่แค่รู้สึกว่าแบบมิวมันมิวมันมิวไปอะมันแบบมันคำเดียว
มันมิวก็เลยเป็นมิว
ใช่ใช่ใช่
เรารู้ใจป่ะเห็นปะ
ถามเรื่องความรักต่อสิ
มิว
เออ
ครับผม
เออความรักต่อดีกว่า
เฮ้ย
รักเรายัง
เอ้ย ขอโทษนะใจแตกมากเพื่อนพี่ใจแตกมาก
เฮ้ยเมื่อกี้เขาพยักหน้านะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาอย่า
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
พยักหน้าแล้วไม่เอา เวลามิวจีบจีบจีบยังไงอะ
ผมจีบอะครับ
ใช่
ก็ทักไปคุยครับผมทักไปคุยแบบเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
หาไม่คุยหรอ
คือให้รู้เลยว่าว่าจีบหรือเป็นเนียนไปเป็นเพื่อน
เพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนนิดนึงไม่ป้าป้าสอนว่าแบบสาวไม่ชอบให้แบบจู่โจมหนักอะไรเงี้ยผม
เอ้
เอ้
เออใช่
ย
ยฟ้า
ใช่ใช่ป้า
สนิทสนิทกับคุณ
สอน
พอสนิทกับป้าใช่ครับสนิทกับป้า
พ่อเหรอ
เอ้ยสุดยอด
ใช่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 
แล้วถ้าไปเที่ยวอย่างเงี้ยชอบไปเที่ยวไหนสมมติว่าจะไปเดทกับผู้พี่
ไปเลยกับพวกพี่ครับ
ใช่
แต่ละคนจะ
แต่ละ
เราจะ
มิวจะ
คนจะพา
พาไปไหน
ไปเดทคิดว่าแต่ละคนจะไปไหน
ไปไม่เหมือนกัน
โอเคพาดีมไปไหน
ดีมาก
พาไป กินข้าวครับกินข้าว
มึงดูไม่ค่อยได้กินข้าวอ่ะตัวเล็ก กินแดกๆเข้าไปบ้างมึงอ่ะ
ไม่อย่าเพิ่ง
คิดแทนน้องไปแล้วนะ
ให้มิวต่อให้มิวต่อ
<laughs> ขอโทษขอโทษมิวอ่ะตี้ตี้ตี้
เขาคุยกับกูอยู่
พาไปเออเล่นไอซ์นะเล่นไอซ์เล่นไอซ์เล่นไอซ์
เล่นไอซ์สเก็ตเหรอ
เล่นไอซ์เล่นไอซ์
ก็เราจะบอกน้องว่าพาไปออกกำลังกายออกกำลังกาย
ก็เนี่ยแหละไอ้สเก็ต
ออกกำลังกายเล่นไอซ์ครับผม
แต่มิวรู้ป่าวว่าเตี้ย
เป็นเบอร์เป็นเบอร์
การทรงตัวยากมากเลยนะคือถ้าพาไปเล่นไอซ์สเก็ตก็คือล้มล้มรัวๆเลยนะ
ก็ล้อมเขาจะได้รับไง
โอ้ก็ไม่ต้องไปก็เดี๋ยวกูไปแทนอีก
ไม่เป็นไรแค่จะบอกให้ให้มิวเตรียมใจไว้จะได้จับมือกันต้อง
ของที่
ใช่ใช่
พาลุก
ก้อยมึงสั่นเลยกูมือไม่ว่าง
เฮ้ยเออ อินอินนี่น่าโดนเหมือนกันนะ
โดนอะไรหรอ
โดนเออมึงน่าโดน
ดันดันโดน ยังมีชงอีก
พาก้อยไป
ก้อยข้าม
พาก้อยไปไหน
ไหนคะ
ข้ามข้าม
พาก้อยไปไหนอ๋อข้ามไปเลย
ข้ามข้าม
ไม่
อ่ะเปลี่ยน
ข้าม
เอา
คำถามดีมคิดคำถามใหม่
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาพาก้อยไปไหน
พาพาพาพี่ก้อยไปดูหนังนะดูหนังนะดูหนังดูหนังดู
ดูหนังไม่ได้คุยกันนะเขาไม่อยากคุยกับมึงอะ
เออเขาเขาเขาอยาก
เขาจับมือกันได้ทำไม
ดูหนังนะ
ต่างคนต่างอยู่
ไม่เอา พี่โดนบูลลี่อะเนาะพี่โดนบูลลี่อะ
คนนั่งหลังโดนบูลลี่ตลอดเลยเนาะ
จริงจริงก็อย่างเงี้ยแหละ
นี่แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะอยู่กับมิวมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะพามิวไปเล่นเกม
ใช่เรามาเล่นเกมเกมหนึ่งโอ
เกมหนึ่ง
ได้เลยครับ
เคนะ
เป็นการจับคู่กันพวกพี่ก็จะแบบแข่งกันเคยเล่นชายเย็นไหม
ที่แบบยก
เอ่อ
ที่แบบ
แบบยายเอาใบ
ใบคำ
ไม่
อ๋อได้เคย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 
คำใบคำใบคำ
เออ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะพามิวไปเล่นเกมกันแป๊บหนึ่งโอ
ได้ครับผม
โอเค
เคคร
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเจั
บ
ได้เลยเจอกันค่ะ
อกันค่ะ
อยู่ที่ใต้ล็อบบี้คอนโดกู
จ้า
ปวด
แล้วไง
แล้วยังไงหรอ
แล้วยังไง
ไม่มีอะไรอยากให้น้องอยู่ใกล้
มึงไปนั่งตรงอื่นเลยล่ะ
แต่เขานั่งข้างกูนะ
ๆไม่เอา
มึงแบ่งปันให้เพื่อนบ้างก้อย
ไม่เอา
มึงรู้
อะไรวะ
ที่มึงยอมด้วยอ่ะ
ก็คือทะเลาะกันทุกเทปทะเลาะกันทุกเทป
เออใช่แชร์แชร์เลย
ยอมด้วย
ครับผม
โอเค
จะพามิวมาเล่นเกม
เออเอาก็คือแบบใบ้คำกัน ทีเนี้ยมันจะมีสามหมวด
อืม
พวกพี่เนี่ยก็จะแข่งกันใบ้ให้มิวทาย
ได้
แล้วถ้าใครอะทายได้เยอะที่สุด มิวต้องให้รางวัลอะไรก็ได้ไม่รู้
หนึ่งอย่าง
มิวคิดเอง
เพราะว่าคนนั้นน่ะถือว่าเป็นคนที่รู้ใจมิวมากที่สุด
แบบมีมีทักษะในการสื่อสารกับมิวรู้เรื่องที่สุด
ได้ครับ
เออ
เออ
จัดไป
หมวดก็จะมีนักร้อง มีเพลง แล้วก็มี
หนัง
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 ได้
อ่ะมิวเลือกให้เลยว่า
อืม
ใครควรจะแอปนะ
ก้อยจะได้หมวดไหน
หมวดไหนหมวด
ก็เป็นเพลงนักร้องหนังแล้วกันนะครับ
โอเคอุ้ยยากจังเลยอะ
โอเค
ได้
เพลงนะร้องหนัง
โอเค มิวอยากให้ใครเริ่มก่อน
พี่ก้อยก็ได้ครับ
เอ้ย
เขาเลือกฉัน
ไม่มันอยู่ริมสุดฝั่งนี้ไง
เออมาอยู่ริม
แค่
แล้ว
สุด
นั้นแหละ
มึงไม่อยู่ริมเหรอ
ไม่ก็จากขวาไปซ้ายไงเนาะ
เอาไงอะตบกันให้คนใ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 นเนี้ยมาเลยเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวยามมาใจเย็นก่อนเดี๋ยว
โอเคได้
โอเค
ยามมา
ได้ได้
มางั้นเราเริ่ม
หมวดหนึ่งนะคะเป็นหนังค่ะ
ครับผม
หนึ่งสองสาม
เรื่องที่ฉันที่เล่นกับยาย่า เราเป็นอะไรกัน
ผมว่าผมติดติดติดที่ปลายลิ้นอ่ะครับนะ
เออ
เรื่องที่ขออีกขออีกขออีก
เออข้าวก่อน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 
โอเคครับครับ
yes yes yes
ปล่อยพลังเป็นมนุษย์เหล็กปล่อยพลัง
ดราก้อนบอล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 
ไม่ใช่ อยู่ในอเวนเจอร์ตายไปอยู่ในอเวนเจอร์แล้วตาย yes
ไอรอนแมน อ่า
ได้หนึ่งเออวิงการเดียมเลวิโอซ่า
แฮร์รี่พอตเตอร์โอเคแฮร์รี่พอตเตอร์
โอเคได้สองคะแนน โอ้ย ข้าม ฉลาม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 กัน yes
ฉลาม จอจอจอ
มาริโอเล่นแล้วก็มีพี่เผือกมีมีพี่ฟอยเออพี่ว่าอะไร
พี่มาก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  พี่มากพระโขนงพี่มากพระโขนง
เออโอเค ช่วงคริสต์มาสมันจะฉายเรื่องนี้เว้ยคืออีเด็กคนนี้มันจะอยู่คนเดียว
โฮมอโลนโฮมอโลนโฮมอโลน
yes โอเคเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่
แพ้แล้วอ่ะ
พี่บอกแล้ว
แร่แร่ไม่ใช่แร่ ตัวที่มันแบบ raptor แล้ว T-Rex กินคน
กินคน
กินคนสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มันกินคน
กินข้าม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 
นะจะแบบยา
ร้านคิงร้านคิงร้านคิง
เออ อุ้ยซันนี่ยาย่าซันนี่ยาย่าเออเราเป็นรายการเราเป็นรายการ เราเป็นรายการ
หมอหมอหมอไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้มีดิฉันคุณด้วย
ข้ามข้าม
ห้าสี่สาม
เฮ้ยเฮ้ย
สองหนึ่ง
โช
หมดเวลา
ก้อยได้หกคะแน
นี่ขนาดคนแรกเนี่ยยังได้หกเลย
น กูว่าของมึงง่ายสุดจริงด้วยว่ะ
ขอโทษ
เห็นไหมล่ะมึงบอกกูบอกแล้วว่าของมันง่าย
ไม่เห็นง่ายเลย มาก้อยก้อยก้อยต่อไป
ใช่ไหมคะ
ต่อไปตามคนที่สอง
มันง่ายอ่ะ
ขอโทษดีกว่า
อีจะพยายามนะ
round two นะคะ อันนี้คือหมวดนักร้องมีเวลา สอง นาที มิวจะทำได้กี่คะแนน
ไป
เป็นผู้หญิงสามคนเป็นแบบเหมือนพี่น้องกันสองคนใครตื้อตื้อ
จะฟังแก้วฟังแก้วฟังแก้ว
เออถูกต้องถูกต้องอะไร
เอออะไรบอกกูทำไมเกือบแล้ว
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
ฝรั่งฝรั่งที่ดังๆผู้ชายร้องเพลงฝรั่งผู้ชายที่แบบว่า
ฝรั่ง จัสตินจัสตินจัสตินเบอร์จัสตินเบอร์จัสตินเบอร์
เออถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเพื่อนอยู่อ่ะเพื่อนอยู่
เจ้านายเจ้านาย
เออถูกต้องถูกต้องอันนี้เรียกว่าอะไร
ปีกปีก
ไม่ใช่
ปีกบิน
ไม่ใช่
ข้าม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 
วงวงของมิวเออ
มีอยู่มีอยู่โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เออแฟนแฟนพี่อีเตยอ่ะแฟนพี่อีเตย
พิงเหรอ
โปเตโต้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 
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ร้องเพลงแบบว่าลูกทุ่งผู้หญิงที่แบบจะร้องกับพี่เบิร์ดอ่ะจะร้องพี่เบิร์ด เพลง แตงโมเออ
ละใครอะพี่ลำลำลำไยอะ
ไม่ใช่
ข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
กี่นาทีแล้วก้อย
เอาเอานี่เอานี่อันนี้ชี้ดิ
อันนี้อะไร
ก้นเหรอพี่ก้นอ่ะ
เออแล้ว แบบว่า
มึงก็พูดออกมาสิวะ
พูดได้เหรอพูดได้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันได้ได้เหรอไอเดียก้นใหญ่ก้นใหญ่เลยก้นใหญ่
มึงใบไปก่อนดิใบไปดิ
ก้นใหญ่คือภาษาอังกฤษ
ใครนิกกี้เหรอพี่นิกกี้
ไม่ใช่
ใครอะพี่
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษที่แบบว่าก้นใหญ่
หมดเวลา
ใครอะใครใครอะ
บิ๊กแอ
อ๋อบิ๊กแอน
ดีมได้ไปห้าคะแน
อุ้ยสูสีนะ
น
เฮ้ยทำไงดีอ่ะกูไม่รู้กูจะว่ายังไงเลยมันเป็นเพลง
มึงของกูยากอ่ะ
กูห้ามร้องเพลงด้วย
round three
เอาเราตรีแล้ว
round three แล้วค่ะ round three
อันนี้นะคะคือหมวดเพลงค่ะ
ทราบไป
คามิกาเซ่อะที่เขาร้องกันทั้งหมดเลยแล้วดังมากเป็นเพลงบอกรัก คามิกาเซ่ร้องทั้งทั้งวงเลย
ครับ ข้าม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 
ยากยากยากเลย
เพลงของมิวมีเพลงอะไรบ้างพูดมา
เขาจะรู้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 
เพลงของพี่ไดเดอะฟินแบบ move on ไม่ได้สมมติว่าอันนี้คืออะไร
เออเหล้าครับดื่ม
ที่ง่ายกว่านั้นเรากินทุกวัน
น้ำน้ำ
แล้วแบบ ไปต่อไม่ได้
ข้ามข้ามบอกแล้วเพลงเพลงยากเลยพี่
กูว่าอันนี้ไม่ได้
แรปแรปเออของยังโอม
แรปแรป ยังอม
ที่แบบเออให้ทุกคน
ให้ทุกคนดูไว้ดูไว้
เพลงอีกเพลงหนึ่งของเขา
ทารัตทารัต
เพลงของเจ้านายที่มิวแต่ง
แอบบอกรักแอบบอกรัก
อีกอันนึง
แล้วดูแล้วอย่าเพิ่งกลับ
เพลงเพลงของมิว
เพลง
ที่ไม่ใช่พอจะรู้อ่ะ
ภาวนาภาวนา
ใช่เฮ้ยกูเริ่มขนาดนั้นละ เพลงโฟร์มดที่เขาไปถ่ายที่ญี่ปุ่นที่แต่งตัวเป็นแบบ
เอ้ย
สี่วิ
ไม่ได้
สาม
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
หรอก
สอง
อันนี้คืออะไร
อุ้มอุ้มอุ้ม
ห้าเท่ากัน ก้อยชนะค่ะ อ่ะพี่มิวจะให้อะไรพี่ก้อย
ไม่ต้องให้รางวัลอะไรก็ได้กับก้อย
ให้ไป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 
เย้ ให้ไปให้ไป
ให้ไปเอาให้ไป จะให้ก้อยกับมิวขอให้ไปอีกรอบ มันจบ
ขอบคุณ
ขอบคุณมิวมาก
มิวมากมาก
ขอบคุณ
มาทำอะไร
ขอบคุณมาก
มากครับขอบคุณมาก
ไร้สาระกับ
เลยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
พี่
ให้มิวฝากผลงานหน่อยดี
มาก
ฝากทุกอย่างที่มีตอนนี้
กว่า ใช่
ได้ก็ฝากซิงเกิลใหม่นะครับ No Make Up เพิ่งปล่อยไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยเร็วๆนี้ครับผม YouTube ครับผมก็ Official White Music ได้เลยครับผมหรือว่า
ตึงตึง
ใช่หรือว่า search ว่า Meyou ก็มีเหมือนกันแล้วก็ ไอ จี ชื่อผมเลยมิวครับผม
เอ๊ะ
เย
โอเ
้
มีคำถามที่เราจะถามแขกรับเชิญทุกคน
ค ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
ถ้าหนูรับพี่จะรัก
รักรักรัก
โอเค
รักรักรั
รั
ก
ก
รักครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามรักเลยโอเค
โอ้ยมิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
วขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมาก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 ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ติดตามน้องมิวด้วย
มากครับขอบคุณ
ะ
นะคะทุก
มากครับ
ติดตามน้องมิวนะคะ
คน
แล้วก็ฝากติดตามช่องเราด้วยก้อย Natty Dream นะคะ กดไลค์
ใช่ค่ะ
กดแชร์กดกด subscribe ด้วย แล้วก็แฟนเพจ Facebook ก้อย Natty Dream เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะช่วยเราทำมาหากินด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย